ครับสวัสดีครับกับนายออนทัวร์ครับเมื่อนี้เขาไปอยู่บ้านหน่อยสมบรินครับผมมากับไอ้ใหม่ครับผมเมื่อนี้เขามายัง
ขายที่ครับอยู่เนี่ยผม
<laughs> อ๋ออีกแล้วขายที่อีกแล้วมึง
ขายที่ อันได้ขายเนี่ยก็จะพอมีแห้งอยู่ขึ้นมาอีกรอบ
อ่ะมากับนุกเกอร์สแนลเมื่อนี้
อย่างหัน
ย่างเป็ดครับย่างเป็ดย่างเป็ดย่างเป็ด อันนี้มี หนูผมได้เลี้ยงหนูผม อันนี้เขาเอิ้นหนูท่อครับหนูท่อ มึงเนี่ย
ตัวหนูพุก
มึงเนี่ย
ป้อน
มึงเนี่ยสองตัวไปได้หน่อย
ตัวใหญ่เกิน
โอ้ยหมดแล้วนี่มึงเนี่ย
มันท้องกันได้ไง
แม่นบ่ มันท้องหรอบ่นี่ ฮะไอ้ มันท้องบ่นี่ โอ้ท้องครับนี่
นอนเหรอ
นอน
ยามเว้นนอนยามคืนแลน
แล่นกันแล่นใส่แล่นออมท่ออยู่นี่แหละ นี่ มาเบิ่งเมนูเขาพี่หลักๆเขา เจเป็นสายหากันนอนอยู่ครับ ธรรมดาเรา นอนเสือแขกมานอนเสือเด้นี่
เป็นไงเป็นแต่แซ่บปะ
อย่างแซ่บ โอ้ยพี่นะครับในรายการ อันนี้ก็ไม่ช่องเลยช่องยังเกาะ ช่องยังเกาะ
ผม สัตว์สายห้าครับ
สาดใส่
เขาตั้งซื้อให้บางหัน
เขาตั้งเพื่อให้บางหันนี่
เปิดบางหัน
เปิดบางหันนี่
ซ่องกระได จักสิว่าเป็นว่าเป็นหรอกห้าจักห้าแนวไหนดอก
จากหาแนวไหนสายหากินอยู่คืออยู่แน่ที่
สายหากินนี่คืออยู่
เนี่ย สายหากิน
แล้วครับไปครับ
นี่ เมียงเข้ามาดิ
เป็นยังไง
เขาเป็นเมียมะโกครับนี่
ดูอัน
ไป
การถึง
มาที่กินให้เบิ่ง
เมียมะโกครับนี่เดี๋ยวให้นุกเกอร์ ให้เบิ่งครับ มีอย่างไรบอกพี่น้องไป
บักม่วงบักพริก
มองพริก
บักเขือคืน
นี่มะโกเอา
เดี๋ยวคืน
โกครับโก เอายังตะไคร้ ขาดตะไคร้มาได้ดิ
มัดครบแล้วมันบ่
ครบแล้วลุย
แค่กับน้ำปลาแดกก็คือ
ใส่น้ำปลาแดงคือ ใส่ตอนไงตัวนั่นนี่
มันใหญ่กว่าได้
นี่ตอนหน่อยเลยนี่ไหม นี่ดิ
กลางกลาง
กลางสินี่
เอาใส่
นี่
จัดจัดโดด
นี่เอา ลุย ไปไหน
โอ้ยไหนมันใหม่ก็เตะไว้ด้วย
แสบบ่มีทิพย์
อันนั้นเป็นเนื้อจับสูงไว้ด้วย
เห็ดกินเบิ่งนะครับผู้ใดบ้านไหนมีหมูโกนี่
ขาดอันใดอันหนึ่งบ่ได้
แมน
ขาดบักพริกก็บ่เผ็ด
บ่เผ็ด
ขาดอันนี้ก็บ่ได้
ขาด ขาดมะม่วงนี่บ่ได้เพราะว่ามะม่วงนี่คือสม
เวลาเขาจับนะ
เป็นสม
บัว
พริกตะไคร้
มันสูงมาทางไงอยู่เลย
ตะไคร้ที่ข้างหลังเนี่ยตะไคร้อะไร
ขึ้นอยู่นะที่นี่
สุดยอดนะครับเมียงอันนี้ มาครับมาเลย
ไปทางเจ้า
ครับไปครับ
ไป
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ยังไง
แล้วบอกมองมาก
เอา
เห็นบ่เนาะมันหยอดแสงบ่นี่
แล้วบอกมอง
เอา เย็บ เบิ่งหน้าคนที่ไปหากันได้เนี่ย
โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้องไล่เข้า มาสุกแล้วครับไปเลย ลุย เอาไปไหม วาซาบิไป วาซาบิ
แซ่บเลยเหรอ ผมบ่
มาครับพ่อครับ
ลาบเป็ด
บ่ลาบครับ <laughs> บ่ลาบครับ
ปิ้งกับต้มครับ
ปิ้งกับต้มเอา
หน่อยจักเลย
ได้ลองกินนะ เดี๋ยวครับลองมากิน
เออ
แซ่บอีกด้วย
เป็นไง
โอ้ยเอารถไหม
เอาแมวนี้ โอเค
ไปไปไป เออ ยังนุก นี่เห็นยังอยู่แบบนี้
ครับ
ปิ้งเป็ดครับพี่น้อง บุยได้ทีเดียว ไปได้ ได้กัน
ผมลำ ไม่ได้
ไอ้ว่ากัน
เข้ากัน
ฮะ
เข้ากันครับ
เอาให้มันแหนรถ เอา ให้มันแหนมันจะมาห้อง
โอ้สั่งครับโอ้ยนาย
ยังไงเลย เอา มีท่าบัว
เอ๊ะตัวเอ๊ะเป็นคุณละวันนี้ดิ
ผมว่ามันแบบนี้
คุณยังไงด้วย
พูดด้วยกันด้วย
งานปะ
แซ่บเลย ผมมันนำจังหน่อย
อันนี้หัวเลยนี่
บ่เอ๊ะไปเลย
เอามึงกินหมด
โอ้
ผมก็สิแบ่งคนอื่นกินน้ำ
โอเคดิจงได้ปากมันไปบักห้าเลย
มันสิเอ็ดได้โอ้มันสิเอ็ดขึ้นก่อนเขาจะมาเฮ็ดเอาเนาะ
ครับ
มากินเลยเด้อเอาไปหาหมอหายายก่อน
โอ้
แล้วกูมีธุระ
มัน
ใส่ตอนไหนสุกเนาะเอามาตืมใส่ไว้
ตอนนี้สุกแล้ว
นี่ใส่ มาเรียนกันไอ้บ้าสุกมา
เด่นกันแล้วผมก็ได้ผมว่าสุก
นี่ไหมตอน
อันนี้ใส่ไม้ทั้งหมดอันนี้ชุดแรก
เออที่นุกเอาไปเห็นบ่
อันนี้
ไอ้ใบแดงๆอยู่นี่
มันแดงก็ซื้อมา
เออเออมันแดงเลย
เขามาตั้งแต่
ใส่ตั้งแต่ชุดแรกเลยนี่
อืม
ไอ้นายว่าบ่สุก ฝากให้เพิ่นเบิ่ง บ่สุกอีหลี
ทุกข่อย
สุกบ่
ทุกข่อยบ่กิน
พอดีซ้ำๆนั่นน่ะ
พอดีซ้ำใหม่ <laughs> ยังมีทางออกอยู่พอดีซ้ำ
ในการซ้ำแซ่บ
ๆเออ
มันก็สุกเนาะ
ย่างเป็ดครับที่นี่ อันนี้บ้านน้อย สมรินครับ นี่ครับพาไปเบิ่ง บรรยากาศครับติดทางดำเลยครับนี่ ติดทางดำเลย ครับติดทางดำ อันนี้ทางไปสามไทยครับ ไปบ้านทางงามเขาอันนี้สามไทย อันนี้ไปวังสามหมอครับ เขตนี้วังสามหมอ นี่เขตนี้วังสามหมอครับ
เจ้าจุกหัวมีเนาะโอ้ย เก่าไปเอ็ดรถเด้
ครับโอ้มีฮอทดอกไก่เกียว ฮะ
เป็นไงคะสวยไหมคะ
สวยครับสวยครับดอกไก่เกียวเนี่ย <laughs> โอ้สวยมากเลยครับนี่
โอ้ดอกกระเจียวสวยมากเลยนะคะพี่น้องคะ
เอามันจะบ่เฮือนบ่ฮะอันจังซี่แต่บ้านเขา
บอเวลาเขากินเขาก็ฮิฮิฮิเขาก็ลีนี่แม่ลีกีบมันอ้อก
เขาเอิ้นเฮือนเด้ โอ อันนี้
เนี่ยดึงกีบมันออกสิแม่ค่ะวิธีกินนั่น
อืม
ดึงกีบมันออกอย่างนี้เด้อพี่น้องค่ะนี่ดึงเสร็จแล้วนี่เขาก็จังลวกนี่เด้
อืม
นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่ นี่
อืม
นี่เห็นบ่นี่นี่ เออ จะหน่อยยัง
โอ้ยเลี้ยงน้อยแล้วตัวนึง
บ่รู้ว่ามันบ่
ตั้งว่ะ
มึงเอ้ยเบ็ดบ่โอ้เป็ดบ่
อ๋อนี่เป็นแล้ววะนี่
ไปแต่ละแล้วบ่
บ่ทันแล้วแล้ว
นี่เป็นดอกกระเจียวเด้อพี่น้องค่ะมันมีดอกกระเจียวสองชนิดสีขาวนี่
อืม
กินได้อยู่อ่ะ
เป็นสีแดง
อืม
ดอกกระเจียวสีนี้ก็กินได้มันเป็นดอกกระเจียวที่แบบว่า
กินให้แน่
ฮะ
เจอเบิ่งแน่
โอ้ยกินอย่างไรให้เขาลวกก่อนละเนาะ
บอก
เขาลวกก่อนกระเจียวแต่ว่าซุมื้อนี้เขาจะฮิตดอกกระเจียวสีขาวเนาะ
อ่า แมนแมน
เพราะว่ามันหอม
<coughs> แมนหอมครับ
แต่ว่าบัดนี้มันอืดมันอยากสีขาวสีแดงก็กินลูกพี่น้องค่ะก็คือคนนี่ล่ะ
อืม แต่สมัยตะกี้เขาบ่เอานะครับจังซี่
บ่เอา
แม่น
เขาไม่เอานะครับเขา
เก็บเลย
ถามไอ้อ่อนเมืองโลดก็คือคนนี่ล่ะคนนี่กันบ่งามกับบ่เอาเป็นบ่ใครอ่ะ
ไม่เอา อืม ครับ
ต่อขาดแล้ว
คนบ่งามกับบ่เอาดอกกระเจียวคือกันเนี่ยต้องเอาแต่ดอกสวยๆอ่อนๆเด้อพี่น้องค่ะเขานิยมกินดอกอ่อนๆเห็นไหมนี่
เออ อืม อืม แมนครับอืม
ดอกอ่อนๆดอกเนี่ยเห็นไหมดอกพอดีกินนะพี่น้องเด้อ
อืม
ดอกแก่มันกินบ่ได้
ตรงนี้ครับแว่นได้หน่อยแล้วนี่
ได้กระยังนึงบ่เด้อค่ะนี่เด้อ
นี่อาจจะสีพ่อกินได้นี่นี่
แม่นก็จะเอาจังซี่ล่ะแต่ว่านี่ไปบ่ทันก็เลยเอาแบบนี้
นี่จังสีครับนี่ เขาเอิ้นดอกจูมมันเนาะ
แม่นดอกจูบมันค่ะดอกกระเจียว
ดอกจูม ดอก
คือผู้เฒ่าละไอ้อ่อนๆนะแซ่บ
อืม
เออแซ่บบ
อืม่ โอ้สุดยอดครับนี่ลวกกินครับแก้วกับ อันนี้ได้การเลยนี่
เนี่ยเห็นบ่นี่
บางไหน หลายเลยนี่ สำนีตีมูลค่ามากับประมาณ
จักบาท
บ่เกินร้อย
บ่เกินร้อยแล้วเนาะเขาก็เช็ดมัดละซุมื้อนี้เขามาเช็ดมัดละ20
บ่เกินร้อยบ่เกินร้อยครับ
บาทแม่นบ่
มาละ 3 บาทครับบ่เกินร้อย
มัดละ 20 บาท
ก็สิซ้ำนี่แหละนี่เพิ่นเขาเซรีออกบ่
เออ 20บาท 20 บาทแม่น
แต่เขารีออกบ่
20 บาทถ้ามัดละ10 บาทซุมื้อน้ำมันแพงเนาะเขาเจ้าขึ้นไปเทิงภูเขาแม่ค่ะ
แมนแมน แมนถูกต้อง
เออมันก็เลยกลายเป็นว่าเอาไปเอามาเก็บบนนี่สิฮอด80
อืม
บาทบ่แล้วนี่เนี่ยเต็มกระยางได้พี่น้องคะนี่เห็นบ่นี่นี่
แมนพวกไหน ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวดอกกระเจียวนะคะเนาะดอกกระเจียว
แต่ว่าบ่ได้ไปเบิ่งตอนเพิ่นไปเก็บครับเพราะว่ามันไกลครับมันไกล
ตอนเก็บนะคะเนาะ อยู่เทิงภูเขา
ไกล อยู่ทางภูเขาครับ
อยู่บนภูเขานี่เห็นไหมดอกสวยๆทั้งนั้น
ถ้าคนอยู่ทางไกลก็พอซื้อครับ500นี่ก็พอซื้อถ้าคนอยู่ทางไกล <laughs> แต่ว่าผมกินแล้วผมเลยบ่ซื้อ
เอาจัก 150 บาทได้อยู่
โอ้150 บาท
แม่น 150 บาทกัน 500 ข่อยก็สิทก
มาได้ครับ
ก่อนหนึ่ง
สั่งได้ครับ เดี๋ยวให้เก็บเปิ้ลไปเก็บให้ 150 ซ้ำนี่ เดี๋ยวผม
150 บาทก็อย่างหนึ่ง
ก็อย่างหนึ่งนี่
แม่น
อยากได้
เออ
สั่งมาเลยครับ งูเหลือมอิ่มหมาครับ
สั่งมาเลย แดดอ่อนหรือยัง
ยังครับ
แดดบ่ฮ้อนดอก เปิด
ฮะ
บ่ฮ้อนดอกผมว่า
กับแกล้มกัน แมงหวี่กะตอมแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนอยู่นี่ดิ